สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ICE05 แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Blood Mall นะครับ โดยเกมนี้เราจะได้รับบทตำรวจที่จะต้องเข้าไปทำภารกิจในห้างเพื่อกำจัดไดโนเสาร์ที่อยู่ๆโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ Insert Tape เดตันคลันที่มอ เอ๊ะ What the heck อู้ น้ำแดงกระจาย โอ้โห หน้าจอแดงเถือกเลย Blood Mall by Only Hall เสียงอย่างดังเลย หนึ่งชั่วโมงต่อมา
Okay, get your ass in there and take that fucker down.
โอเค ย้าย ก้นของนายแล้วไปจัดการสิ่งที่มันอยู่ข้างใน ซะ
Please tell me you brought bait.
บอกฉันทีซิว่านายเอาเหยื่อล่อมาแล้วใช่ไหม
The best of the best, Captain.
ทำเต็มที่แล้วครับกัปตัน ฮาเลลูยา
Hallelujah. But Jesus Christ, what the fuck is in there?
แต่พระเจ้าช่วยข้างในนั้นมันมีอะไรกันแน่นะ
Sorry, probably shouldn't make you any more nervous.
โทษที ฉันไม่ควรพูดอย่างนี้เลย แต่มันอาจจะทำให้นายกังวลมากกว่าเดิมแหละ นะ
Here's your gun.
เอานี่รับไปซะ
Single shot break action shotgun.
อาวุธของนาย
Old school. Make those shots count,
เป่ามันให้ กระจุยแล้วพระเจ้าจะอวยพรให้กับนาย
for God help us all. Us boys will be praying for you.
โดยพวกเราจะอวยพรให้จาก ข้างนอกนี้
That thing gets out.
แต่ถ้าเจ้าสิ่งนั้นออกมา แล้วล่ะก็
It won't, Captain.
มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ กัปตัน
Radio in when you figure out what that thing is.
วิทยุมาด้วยละ กันถ้า เกิดนายรู้ว่าเจ้าสิ่งที่มันอยู่ข้างในนั้นคืออะไร
We're sealing you off. Close the shutter!
โอ้โห ปิดใส่หน้าเลย โอเค ก็ตามเกมทั่วไปกดชิปเพื่อวิ่ง ชึบชึบชึบโอเค นี่ไง กดชิปเพื่อวิ่ง และจงจำเอาไว้การวิ่งมันทำให้เกิดเสียงด้วย โอเค โอ้โห แดงเถือก นี่คืออะไร นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห คลิปจะเหลืองไหมเนี่ย เหมือนหอก เอ๊ะ โอเค ขึ้นไปด้านบนว่ามันมีอะไรไม่เอ่ย อ๋อ คนนี้โดนกำแพงหล่นลงมา เมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะมีทางให้มุดไปได้นะ Maybe I could อ๋อ กด C กด C อ๋อ ไม่ใช่กด C ดิ กด Continue
Following message will play.
โอเค มีคนนั่งร้องไห้อยู่ เอ่อ เป็นไรไหมครับ
Please, help me. Wait, be quiet. I think it's here. Oh God!
โอ้ my god เอไป
This is an important message.
ทางนี้หรือเปล่า
If you are near Dayton County Mall,
มันล็อก
please leave the area immediately.
ฉันต้องหา กุญแจ
Do not approach the building.
เอ่อ มันควรที่จะอยู่ใกล้ๆ
Remain indoors,
นี้
lock all doors and windows, and stay off the road. Further instructions will follow.
โอเค
This is not an emergency.
น่าจะอยู่แถวนี้ แหละ
The following message will play on radio.
เอเบอร์เกอร์ อ๋อ นี่ไง โอเค กุญแจห้องพนักงาน โอเค ใช้กุญแจ เอ่อ Big Month มีโน้ตอยู่ตรงนี้ อ่ะ
This is an important message.
เอ่อ โน้ตอะไรสักอย่าง
If you are near Dayton County Mall, please leave the area.
เอ่อเจมเข้ามาข้างใน แม็กเข้ามาข้าง ในแซลลี่เข้ามาข้างใน
Do not approach the building. Remain indoors,
จอสออกไปข้างนอก
lock all doors and windows, and stay off the road.
เขาบอกว่ามีงาน สำคัญบางอย่างของพ่อเขาในวันนี้
Further instructions.
เอ่อ บาง dialogue ถ้าเกิดผมอ่านไม่ทันหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวผมจะไป ใส่เสียงพากย์แยกอีกทีนะครับ โอเค น่าจะไปทางนี้ แล้วทำไมมัน ที่มันโล่งแปลกๆ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามากูมีปืนนะ ไอ้พวกนี้มันคืออะไรสงสัย ไดโนเสาร์มัน ยิงไอ้แท่งๆนี่ออกมาได้เหรอ มันมีด้วยเหรอว่าไดโนเสาร์แบบนั้น โอเค ดูเหมือนเขาจะให้เราไปตรงนั้นนะ อ๋อ รู้สึกไอ้นี้มันเป็นสถานที่ที่ว่า ไอ้ตอนต้น intro กด E อ๋อ มันจะให้เราล่อไดโนเสาร์ โอเค อุ้ย ไปซ่อน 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 ซ่อน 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 จะมาจากไหนวะ โห ตัวยังใหญ่ ให้ยิงอ่ะ เปี้ยง โอ้ เปี้ยง ไอ้บ้า ตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์อยู่ในสายกับเราด้วยนะ
We have a pediatrician on the line.
Paleontologist, Captain.
บรรพชีวินวิทยาค่ะ กัปตัน
I'm Doctor Beatty, trying to help in any way I can.
ฉันด็อกเตอร์เวดี้ ฉันจะพยายามช่วยคุณอย่างสุดความสามารถ
Doctor, there are these spears everywhere.
ด็อกเตอร์ข้างในนี้มันมีหนามแหลมที่เหมือนหอกอยู่ทุกหนทุกแห่งเลยครับ
There are people impaled on
และผู้คนก็โดนหนามพวกนั้นเสียบ
What you've described sounds like a specimen from the Triassic period,
จากที่คุณบอกมานั้นดู เหมือนจะเป็นสายพันธุ์จากยุคไตรแอคซิก
two hundred fifty-two million years ago.
เมื่อ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านปีก่อน
A Hastavenator,
มันก็คือแฮสโต วีเนเตอร์
the spear hunter.
ฉายาของมันก็คือ The Spear Hunter
I'm sorry,
เอ่อ ขอโทษนะครับ
Spear Hunter?
Spear Hunter งั้นเหรอ
That is exactly the reason it should not be here.
นั่นเป็นเหตุผลที่มันไม่ควรมาอยู่ที่นี่ มันไม่ควร มาอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำมันสามารถสร้าง
It should never be here. It grows large keratin quills in layered sheets in the throat
ขนที่เหมือนกับหอก ที่มีส่วนผสมของเคราตินในลำ คอ
and ejects them via muscle contraction.
และปล่อยออกมาจากลำคอได้
Sweet
ว้าวพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
baby Jesus.
Aim for its neck.
ให้เล็งที่คอของมัน
It's vulnerable.
นั่นจะ ช่วยยับยั้งไม่ให้มันพ่นหนามแหลมออกมาจากคอ
And it might prevent the Hastavenator from launching more spears.
ได้
You heard the lady.
นายได้ยินคุณผู้หญิงแล้วใช่ไหม
Place another one of those red eyes and obliterate that son of a bitch.
จัดการมันซะ
Over and out.
ทราบแล้วเปลี่ยน อืม รู้สึกเขาจะอธิบายเกี่ยวกับว่าไอ้ไดโนเสาร์ที่เราเจอมันเป็นคล้ายๆแบบนักล่าที่ว่าใช้มันปล่อยหอกออกมาได้ แต่ผมดูจากลักษณะเมื่อกี้มันมันมันปล่อยมันจะปล่อยออกมายังไง เอ๋ โอเค มีเกมอาร์เคด มันมีอะไรไหมเนี่ย กด ไม่น่ามีอะไรมั้ง ว่าแต่เขาทำมาทำไมไอ้ไอ้ตรงนี้ เอ อ๋อ ตรงนู่น โอเค โอเค ไม่ทำอะไร อ๋อ โอ้ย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  มันจะมาจากไหนวะ เปี้ยง เปี้ยง อีตัวนี้มันจะตายเมื่อไหร่เนี่ย เอ๊ะ รอยเลือด เหมือนจะเป็นศพที่โดนข่วน อื้อหือ อย่างสยอง อือหือ
Hearing shots in there.
ฉันได้ยินเสียงปืนจากข้างใน
Lord above, tell me you ain't dinner time.
นั้นดูเหมือน พระองค์จากเบื้องบนจะบอกฉันว่านายยังไม่กลายเป็นอาหารเย็นให้กับมันใช่
Not yet.
ไหม
I have to stay quiet.
ยังครับกัปตัน แต่ ตอนนี้ผมต้องเงียบเสียงก่อน
It's out for me.
มันกำลังตามล่าผม
Well, we have new info you'll want to hear.
โอ้ ตอนนี้เรามีข้อมูลใหม่จะให้กับนาย
Handing the walkie-talkie to the Dino Lady.
เดี๋ยวฉันจะส่งวิทยุต่อให้กับไดโนเลดี้ แล้วกันนะ
Good news and bad news.
ก็มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายแหละนะ
The bad news, you won't be able to kill it yourself.
ข่าวร้ายก็คือนายไม่สามารถ กำจัดมันได้ด้วยตัวเอง
You'll need to lure it out.
นายต้องล่อมันออกมาข้างนอก
The good news,
ส่วนข่าวดีก็ คือฉันคิด
I think I know how we can do that.
แผนการในการทำแบบนั้นได้แล้ว
Only female Hastavenators have the biological ability to grow quills.
มีเพียงเพศเมียเท่านั้นที่มีความสามารถในการสร้างขนออกมาจากลำคอ
And now everyone in the mall is dead,
และในตอนนี้ภายในห้างก็ ไม่มีใครรอดแล้ว
this is the ideal nesting place.
นั่นจึงเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบใน การสร้างรังของมัน
To get to the goddamn point, there's a garden store downstairs.
เข้า เรื่องเลยดีกว่า มีร้านทำสวนอยู่ในชั้นล่าง
And it's the ideal humidity and environment for nesting.
และนั่นก็เป็นสถานที่ที่ เหมาะมากๆในการสร้างรังของมัน
If you take one of its eggs, you'll be able to lure it out of the mall.
ถ้าย่องไปเอา ไข่มันออกมาจะสามารถล่อมันออกมาข้างนอกได้
And then,
และ หลังจากนั้นด้วย
God willing,
อำนาจแห่งพระเจ้า
we'll gun the fucker down.
เราจะเป่ามันให้เป็น จุน
We have the floor plans for the mall.
เราน่าจะมุด เข้าไปในช่องลม
There should be an access shaft in the upstairs area you're currently at,
เพื่อไปยัง ร้านทำสวนที่อยู่ชั้นแรก ได้
which will lead you in the right direction to the garden store. Let us know when you're there.
เอาละถึงที่นั่นแล้ว ติดต่อ มาหาเราด้วยแล้วกัน
Over and out.
ทราบแล้วเปลี่ยน โอเค มันมาจากตรงนี้เหรอ เอ๊ะ อุ้ย ไอ้ บ้า <laughs> ไอ้บ้าใจหายหมด อืมฮึ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากรู้เลยนะว่า ไอ้ไดโนเสาร์นี้มันมาจากไหน มันแปลกนะ อยู่ๆเหมือนมัน เอ๊ะ อะไรเนี่ย เออ มันแปลกนะ เหมือนมันอยู่ๆมันก็เหมือนถูกวับมาอยู่กลางห้าง ถ้าเกิดจาก intro มันเหมือนมีแสงเขียวๆมั้ง น่าจะเป็น teleport อะไรสักอย่าง เหมือนหนังสือพิมพ์นี้มัน หนังสือพิมพ์นี้เหมือนมันจะอธิบายข่าวเกี่ยวกับว่ามันเหมือนมีนักวิทยาศาสตร์ที่ว่าเหมือน ทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างมั้ง รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่ไง โอเค โอเค สกรูไดเวอร์ ได้มาแล้ว ไปเปิดช่องลม ไปเลย ไปเปิดช่องลมกัน <coughs> หวังว่าไดโนเสาร์มันจะมุดช่องลมไม่ได้นะ ถ้าเกิดมุดช่องลมได้นี่ก็น่ากลัวนะ ที่ยิ่งแคบๆอยู่ มา เชือบ โอ้โห ขนมอย่างเยอะเลย เพราะว่ามันต้องมีคนแอบอยู่ในนี้ เอ่อ สวัสดีครับ เอ่อ พัดลม มีใครไม่เอ่ย อ้อ นี่ไง
Go away.
ไปให้พ้น ไม่ยิง ไม่ไม่ เราจะเป็นคนดี อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ไข่ ไดโนเสาร์มันวางไข่ซะด้วย
Coming in. I found the egg.
ตอนนี้ผมเจอไข่แล้ว โอเค หยิบขึ้น
Okay, take it and run.
มาแล้วก็วิ่งเลย
If you take a left out of that store, you'll get to a staff corridor which takes you out of the hellhole.
ถ้านายออกมา เลี้ยว ซ้ายแล้ววิ่งไป เรื่อยๆนายจะเจอทางออกนะ
Me and the boys will be waiting on the other side.
ฉันและคนอื่นๆจะรอนายอยู่ข้างนอกเอง
We'll shoot that fucker down or die trying.
พวกเราจะจัดการมันให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ พวกเราก็ตายกัน ทั้งหมด
I wish you the very best.
ฉันขออวยพร
Run as fast as you can.
ให้นายทำสำเร็จ และนายต้องวิ่งให้เร็วเท่า ที่จะวิ่งได้เลยนะ
And give that goddamn reptile some lead in the face while you're at it.
นาย สามารถ หันกลับไปยิงไดโนเสาร์ได้ นะมันจะทำให้มัน
That should slow the big fucker down.
หยุดชั่วครู่
Over and out.
ทราบแล้วเปลี่ยน โอเค มันให้เราเก็บไข่แล้วก็วิ่งเลย เอ่อ วิ่ง อ๋อ โอเค เก็บไข่แล้วก็วิ่งไปนี่เลย น่าจะ มาแล้ว วิ่ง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  เอ่อ มาดิครับ ไอ้ โอ้โห เฉียด นี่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  ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า อ้า เออ ไอ้บ้า เออเราต้อง วิ่งไปทางนู้น มันมาแล้ว อือหือ มาแล้วมาแล้ว ไอ้บ้า ปัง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 ตายไปซะ <laughs> สะใจ
Oh, Jesus, Mother Mary.
ไม่ซ้ำซ้ำศพมันสักหน่อยเผื่อ มันไม่ตาย
Well done, boys. We got him.
สองชั่วโมงต่อมา โอเคลุ้นระทึกดี อะไร เอ๊ะ มันตายหรือยัง ใคร ว่าแต่จะเอาไข่ไปทำอะไร อย่าบอกนะว่าเอาไปเพาะเพาะต่อ ผมว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ เอ๋ อ่าฮ่า Blood Mall เอ๊ะอย่าบอกว่าจะมีภาคต่อ โอเค เกมก็ลุ้นระทึกดี ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละลุ้นระทึกดีไอ้พวกไดโนเสาร์อะไรแบบนี้ แต่มันยังมีหลายอย่างที่ยังเป็นปริศนา ก็คือไอ้ไดโนเสาร์มันน่าจะเกิดจากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์นั่นแหละ แต่ที่แน่ๆคือไอ้แสงสีเขียวมันคืออะไรก็ยังเป็นปริศนาอยู่ก็น่าจะเปิดเผยในภาคต่อไปมั้ง ถ้าเกิดมีภาคต่อไปก็เล่นเล่นต่อ โอเค ก็เกมถือว่าทำได้เยี่ยมเลย โอเคก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็ช่วยกดไลค์และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับผม ICE05 บ๊ายบาย